เพื่อนๆที่สอบถามมาว่าใส่แต่ปุ๋ยน้ำได้บ่บ่ใส่ปุ๋ยเม็ดได้บ่มื้อนี้ครูกุ้งมีคำตอบเนาะค่ะ ถามว่าใส่ได้บ่ใส่ได้เนาะค่ะคือเฮาต้องพ่นดูๆสิบมื้อเที่ยหนึ่งหรือสิบห้ามื้อเที่ยหนึ่งยิ่งเฮาพ่นบ่อยยิ่งเฮ็ดให้ยางของเฮานะปรับสภาพแล้วก็เพิ่มน้ำยางให้เฮาเพราะว่าเฮาเติมธาตุอาหารอยู่บ่เซายางเฮามันก็เลยได้กินอาหารอยู่บ่เซามันก็เลยมีน้ำยางให้เฮา แต่ถ้าเฮาใส่แต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวแล้วเฮาบ่ใส่ปุ๋ยน้ำเฮาบ่บำรุงแบบต่อเนื่องเฮาใส่แต่ปุ๋ยเม็ดรอบเดียวทั้งปีแล้วเฮาก็ใส่แต่ยาเร่ง เพราะว่าปุ๋ยเม็ดมีธาตุอาหารแค่สามธาตุ เอ็น พี เค เท่านั้นมันบ่สามารถสิอ่าอยู่ได้โดนยิ่งเป็นปุ๋ยเคมีก็อยู่ประมาณเดือนกว่าๆเนาะ แต่ถ้าเฮาหรือว่าบางสวนดินดีแน่อาจสิสองเดือนเนาะปุ๋ยเคมีซึ่งมัน ปุ๋ยเคมีมันเฮ็ดมาจาก ก๊าซแล้วก็มันระเหยไปนำอากาศแล้ว เขาผสมอิฐหินดินทรายมานำก็เลยเฮ็ดให้หน้าดินของเฮาแข็งแล้วยางมันหากินบ่ได้ จั่งใดค่อยฮู้ว่ามันผสมดินผสมหินผสมทรายเฮาก็เอาน้ำมาจากแก้วหนึ่งเฮาก็เอา ปุ๋ยเคมีลงไปค้นค้นค้นตอนเช้ามาเฮามาเบิ่งมันสิมีแต่หินแต่ดินแต่ทรายอยู่ในนั้นมันก็เลยเฮ็ดให้หน้าดินเฮาแข็งมันไปอยู่ช่องว่างระหว่างดินมันก็เลยเฮ็ดให้ต้นยางเฮาหากินบ่ได้ เพราะฉะนั้นเฮาต้องใส่ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์คู่ไปนำเพื่อระเบิดหน้าดินไปนำแล้วถามว่าปุ๋ยน้ำมันจำเป็นบ่ปุ๋ยน้ำมันจำเป็นมากเพราะว่ามันเป็นกรดอะมิโนสิบแปดชนิด พืชฉีดปุ๊บพืชได้กินทันทีบ่ต้องรอสังเคราะห์แสงเพราะว่าหยังเพราะว่าถ้าเฮาบ่เติมธาตุอาหารให้ให้ต้นยางตลอดนะมันจะบ่มีน้ำยางให้เฮาเฮาก็เลยได้ใส่ยามแล้งนำยามฝนก็ใส่ปุ๋ยเม็ดแต่บางสวนบ่มีเงินใส่แต่ปุ๋ยน้ำอย่างเดียวได้บ่ได้แต่ต้องขยันพ่นจักหน่อยสิบถึงสิบห้ามื้อคือคือครูกุ้งว่าแล้วยางของเพื่อนๆกับบ่โทรมคือกันก็บอกก็ต้องบอกเลยว่าบ่โทรมคือกันแล้วสิได้น้ำยางแต่มันอยู่กับคนที่ว่าจะขยันส่ำใดเนาะค่ะแต่ถ้าผู้ใดบ่ค่อยขยันก็ใส่ปุ๋ยเม็ดนำแล้วก็ฉีดปุ๋ยน้ำนำยามแล้ง ยามฝนใส่ปุ๋ยเม็ดยามแล้งฉีดปุ๋ยน้ำ แต่ผู้ใดขยันฉีดเทิงฝนเทิงแล้งได้ปุ๋ยน้ำของเฮามันสามารถได้กินทันทีบ่ต้องรอสังเคราะห์แสงเพราะว่าเพราะฉะนั้นผู้ใดอยากได้น้ำยางหลายแล้วก็อยากลดต้นทุนก็เอาไปใส่เบิ่ง